Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมแรมโบนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคดมหมอกนะฮะ ใครที่ชอบสายหมอกสายควันเนี่ยไม่ใช่กัญชานะครับ แต่เป็นสายหมอกที่ เขาแบบเล่นสายนอกหมอกนะครับ โดยวันนี้ก็จะมาสอนนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพี่เลยนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดยังไงบ้างนะฮะกับสายหมอกก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วของพี่แรมโบนะครับอย่าลืมกดมุมขวาบนเพื่อดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับใครที่เล่นสายหมอกเนี่ยให้แนะนำนะฮะ ลงประมาณขอบ map นะอย่าไปลงกลาง map เพราะว่ากลาง map นี่คือยังไงวงก็บีบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีพื้นที่ในการเล่นเราจะเป็นต้องแบบฟาร์มของรอบข้างไปก่อน สำคัญมากนะครับกัญชาผมขออนุญาตเรียกว่ากัญชาแล้วกัน <laughs> กูจะโดนอะไรไปเนี่ย <laughs> แหมแหมแหม ทั้งทีก็ขอเรียกหน่อยแล้วกันนะครับไอ้ที่ผมเก็บไปตะกี้นะก็คือกัญชานะผมขอเรียกว่ากัญชาเพราะว่าเป็นเสียงส่วนมากเขาเรียกว่ากัญชากันคือกระสุนเราไม่จำเป็นต้องเอาเยอะก็ได้นะเราประมาณสัก100 ลูกก็พอนะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีกระเป๋าเลยอะ วางกับระเบิดไปละตะกี้ หวังว่าถ้ามีคนมาก็น่าจะรู้นะฮะ ทุกคนเมื่อกี้ผม กับระเบิดผมมันระเบิดว่ะตะกี้ผมต้องเดินไปดูหน่อยละแหมแหมแหม ทำกับระเบิดคนอื่นแตกแล้วหายหนีเลยนะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยตรงไหนครับเนี่ย อุ๊ยข้างหลังน่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอยากจะไฟกับพ่อหนุ่มหัวเหลืองไหม เคยหัวแดนไหมครับฮัลโหล เคยหัวแดนไหมครับ ไปไหนแล้วแหละ เฮ้ยอุ๊ยอาจจะ กลับไปละ โอเค มาข้างบนใช่ไหม นี่แหละครับผมเคยหัวแดนไหมล่ะครับใครที่เจอเนี่ยอย่า report ผมนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโปรส่วนผมเนี่ยทำ step ลูกนั่งยิงหัวเอานะครับเพราะว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสอนของผมเนี่ยเกี่ยวกับการลุกนั่งยิงหัวนะ ปุ่มมุมขวาไอมีนะฮะช่วงนี้แบบรู้สึกว่าหิววิวมากก็เลยจำเป็นต้องสอนออกไปไม่รู้ว่าคนดูจะดูหรือเปล่า รู้สึกว่าเกมน่าจะเริ่มเล่นยากขึ้นทุกทีแล้วนะ <laughs> อย่าไปสอนเขาทำไมล่ะ แหมแหมแหมบางคนเป็นไก่เนี่ยอยากเป็นเทพก็มีนะครับแหมแหมแหมก็อยากให้ทุกคนเก่งทุกคนนะ FC ช่องผมเนี่ยทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาทุกคนคอมเมนต์มาเนี่ยใน stream หรือไม่ก็ใน YouTube ในเพจอะไรก็ตามนะพี่ครับทำไมพี่ไม่อ่านเนี่ยแหมแหมแหมมาอ่านทั้งทีนี่คือพี่ก็ได้ตั้งระบบไว้นะครับถ้าหากว่าใครไม่กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยพี่จะไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับ อ๋อเพื่อนข้างหลังเราก็มานี่ไงมาละมานี่มานี่ อัดตัวก็ได้ว่ะเฮ้ย หัวแดนไปหนึ่ง เอาออก โอเคหัวแตกไปอีกหนึ่งครับ สำหรับวงแรกเราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า EP จะลดแทน มานี่ เคยหัวแดนไหมครับ เคยหัวแดนกันไหมครับฮัลโหล เปิดผิดตี้นะครับระวังหัวแตกนะ อยู่ไหนครับอยู่ไหนตอนนี้ผมหาไม่เจอนะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไมค์กับเพื่อน หัวแตกไปอีกหนึ่งครับ ผมว่าเพื่อนเข้ามานั่นไง เอ้ยจะแตกก็ไม่แตกไม่โดนสักกระเม็ดเลยอะขายหน้าขายหน้าตัดออกตัดออกช็อตนี้ไม่เอา มาอ้อมหลังผมว่าน่าจะเป็นช็อตที่ดีอย่างแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นปืนฮิวเหรอฮะเล่นยากเกินขนาดไปแล้ว น็อกหนึ่ง หัวแดนไปแล้วหนึ่งนะโอเค ก็บอกแล้วว่า step พี่มันได้ เรื่องการลุกนั่งนะครับอย่าไปยืนวัดนะฮะระวังหัวปิวเหมือนตะกี้นะมาทุกคนรู้สึกว่าเราเล่นแมตช์เกาะสวรรค์เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่โอเคนะแต่ว่าผมก็เลยมาลองกับเกาะสวรรค์มีคนทำไปเยอะแล้วผมก็เลยอยากเปลี่ยนมาทำทะเลทรายกันบ้างด้านซ้ายมีเห็ดด้วยโอเคกระเป๋าเลเวล3เจอโอเคยาเก็บให้เยอะเลยนะกระสุนไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะเท่าไหร่ กระเจิบอะเจิบอะเจิบ เดี๋ยวนะ <laughs> มันกาย โอเคไม่เป็นไรไป ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคือตอนนี้ของผมก็เริ่มฟูในระดับหนึ่งนะคือเราฟาร์มเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะอย่างเช่นตอนนี้ผมขาดเกาะผมหาเกาะยังไม่เจอเลยผมว่าผมจะไปฟาร์มที่สภาไม่ใช่สภาลุงตู่นะใจเย็นนะ เอาเรื่องไม่เอาเดี๋ยวติดสภานี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย ตอนนี้วงเริ่มมาแล้วนะจำไว้ว่ายาสำคัญนะครับแล้วก็กัญชา โอเคเก็บไป เฮ้ยหมวก3โอเคมีเกาะ3เมโนตรงเนี้ย อุ้ยรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะมีที่ดูวงด้วยนะสวยเลยสิครับจังหวะนี้ หมอนี่ จำไว้ว่าจะไม่มีการไล่คิวเด็ดขาดนะครับจะมีก็ตอนบวกแค่ท้ายเกมเท่านั้นนะอุ้ยทุกคนดูดิ วงตั้งไกลอ่ะดูดิโอ้โหไกลมากตอนนี้ มาวีเจอ7คิวด้วย มีแต่ตี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าเรามาโซโล่มันไม่ได้เป็นตี้โอ้โห นี่วงที่4แล้วนะทุกคนวงที่4แสดงนะตอนนี้วงที่3กำลังบีบ เนื่องจากตอนนี้มันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะเราต้องใจเย็นหน่อยละ เดินไปดูหน่อยละเพราะว่า skill นี่คือเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะตายนะเพราะว่าเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆโอเคไม่ต้องห่วงมีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหมียาแต่เก็บไม่ได้ผมรีบไปดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าวงต่อไปแสดงนี่คือจะบีบแรงมากเลยนะ เริ่มละเริ่มละเริ่มละ โอ้โหอ้วอ้วแล้วอุ้ย ไปอย่าเดี๋ยวไปดึงเก็บไอ้วอก่อน มา รอดไปทุกคนทุกคนครับทุกคนคิดว่ารอดไหม มันก็ต้องรอดอยู่แล้วสิมาเลยตอนนี้ผมพร้อมแล้วประเทศไทยใครก็ได้ ตอนนี้เหลือ8คนสุดท้ายนะครับรวมถึงผมด้วย ใครอยากลองของดีมากับกระทะปลุกเสกอย่างดีนะเมื่อกี้เห็นคนยิงอยู่ข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวขอส่องดูแป๊บมีไหมแถวนี้ ไม่มีอ่ะ ผมว่านะเราออกไปดูอีกฝั่งนู้นดีกว่า มุมนี้น่าจะได้นะ บักได้ร้อยดากกูวะ บักได้ร้อยดากผมวะเนี่ย เจ็บไปดิมีคนเจ็บหนักครับคุณหมอ คุณหมอครับ มีคนเจ็บนะครับคุณหมอ เอ้ยแตกไปหนึ่งครับหัวแดนไปหนึ่งเอ้ยไม่ได้หัวแดนดิตัวแดน ตอนนี้เหลือประมาณ2ตัวนะครับศัตรู ยังไง เอ้ยหัวแดนไปสอง สองก็บ้าแล้วหัวแดนไปหนึ่งผมนี่พูดอะไรแบบเอ้ยไม่ค่อยจะเป็นทางการเท่าไหร่เลยเนี่ย ขายหน้าคนดูบท มานี่มาดิ จะวัดใช่ไหม อู้ไอโบลาวาด้วยสงสัยจะเป็นสายเติมเหรอ จะเป็นสายเติมแน่นอนเลยเนี่ย อุ๊ยระเบิดชิบหายละ ใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพ่อ ใจเย็นนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องมาติดกับผมอย่างแน่นอน เดินมาดิ โอ้โหแม่งมันไม่เดินมาวะหรือว่ามันโดนไปวะโดนหรือเปล่าวะช้าเลยแล้วกัน ลืมไปเราไม่มีไอ้วอเอ้ยโอเค นี่แหละครับทุกคนแค่นี้เราก็ ที่หนึ่งได้แบบสบายๆเลยนะฮะ เอาไปทำแบบ map solo นี่คือ easy นะฮะแบบชิวๆเลย ดูแต้มผมนะฮะตอนนี้ผมอยู่ heroic ประมาณ 3,600 นะ นี่เราบวกมาแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ